ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาสายชิวครับนานะวันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาตกปลากันอยู่ที่คลองช่องสะเดาอีกแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณหลังอบตบ้านช้างนะครับที่เราเคยมาตกปลากันหลายๆคลิปแล้วนะครับก็ไม่ได้มานานแล้วครับวันนี้ก็เลยลองมาดูครับตอนนี้ก็เป็นป่าหมดแล้วครับ <laughs> ทางด้านนี้ปกติมันจะเป็นดินนะครับที่ว่าสามารถมานั่งได้แต่ตอนนี้ก็ต้องบุกป่าเข้ามาหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ เป็นช่วงโรคระบาดนะครับ ก็ต้องมาหาซุ่มเงียบๆอยู่คนเดียวนะครับออกไปตกปลากับใครก็ ไม่ค่อยได้ครับอันตรายครับช่วงนี้ก็ยังไงก็ฝากนานานะครับดูแลสุขภาพรักษาตัวรักษาตัวเองด้วยนะครับ โอเคครับนานาเดี๋ยวเราไป ลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาพอไปทำกับข้าวหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามนะครับเดี๋ยวมีเวลาสองสามชั่วโมงครับนานาเดี๋ยวไปรอลุ้นกันดีกว่าครับ โดนโดน โอ้โดนครับนานะ อือโอ้ครับครับไม่ได้ใส่สาย safe ครับโอ้หลุดโอ้หลุดโอ้หลุด โอ้ โอ้เป็นหักครับนะนะ โอ้ เมื่อกี้ไม่ได้ใส่สาย safe ไว้นะครับเมื่อกี้กำลังตั้งทุ่นอยู่นะครับ ว่ากำลังจะเซตทุ่นอยู่ แล้วอยู่ดีก็เข้ามากินเลยครับ โอ้เอาไม่อยู่ครับนะนะนี่ น่าจะเป็นปลาสวายนะครับเมื่อกี้นี้ โอ้ ไปซะแล้วครับ โอ้ย เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับไม้แรกมาก็โดนของใหญ่เลยครับนะนะ ได้ลุ้นอยู่ครับอย่างนี้ ก็โอเคครับนะนะตอนนี้ก็เตรียมเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่สาย safe <laughs> เมื่อกี้กินตอนที่เผลอนะครับเรายังไม่ได้ตั้งตัวนะครับแต่ตอนนี้เอาจริงนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะซูมทุ่นในนานาดูได้นะครับ ไปเลย มาดูครับโอกาสที่สองเราจะมีหรือเปล่า <laughs> หรือว่าจะตัวเดียวแล้วเงียบไปเลยนะครับ แค่ตอดๆครับนะแต่ยังว่าแต่ยังหาจังหวะวัดไม่เจอครับ ยังหาจังหวะวัดไม่ได้เลย จะถอนก็ไม่ถอน เฮ้ย ยังไม่ได้ตัวครับ วันนี้ต้องแต่จะแห้วแล้ว อืมวัดเบ้าสองไม้ครับแล้วก็ทำปลาขาดอีก มีลำบากแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องเอาให้ได้ก่อนสักตัวหนึ่ง เพื่อเป็นปลาหมานใส่กระชังเราก่อนครับ อันดับแรกเราต้องหาปลาก่อนใส่กระชังก่อนหนึ่งตัว <laughs> ถอนครับโอ้ยปลาหมอ โอ้โห <laughs> นี่ ก็นี่ครับปลาหมานของเราตัวแรกเป็นปลาหมอ <laughs> แทนปลาสวายที่มันทำเบ็ดละหักไปนะครับก็ได้มาเป็นปลาหมอ เอาไว้ก่อนครับเดี๋ยว เผื่อปลาสวายมันจะตามมานะครับ นี่ครับได้มาแล้วครับปลาหมานของเราหนึ่งตัวปลาหมอ เดี๋ยวเอาใส่กระชังไว้ก่อนครับเป็นปลาหมานของเรา จับไว้เป็นตัวประกันกันครับ <laughs> ก็ยังดีกว่าไม่ได้ครับ ปลาหมานมาแล้ว คือ ได้มาแล้วหนึ่งตัวปลาหมาน โอ้โหนึกว่าปลาหมานของเราจะเป็นปลาใหญ่ปลาสวายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ก็เอาไว้ก่อนครับปลาหมอก็ยังดี น้อยก็ได้แล้วหนึ่งตัว โดนปลาหมออีกแล้ว โอ้โหหมานปลาหมอครับ ปลาอื่นไม่เอาเลยครับ <laughs> วัดได้แต่ปลาหมอ นี่ครับตัวที่สอง แต้มที่สองครับนะนะได้ไปละ ปลาหมอ ไปลงกระชังไป จม โดนโอ้โหปลาหมอแต่ตัวใหญ่ครับปลาหมอ โอ้โหตัวมันเริ่มเลย ปลาหมอไซส์สวยครับตัวนี้ เอาไว้ก่อน นี่ครับนะนะ <laughs> ปลาหมอไซส์สวย สองสามนิ้วได้ครับ ก็ถือว่าไซส์สวยอยู่ครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับเรายังไม่เจอปลาใหญ่ก็เก็บปลาหมอไปก่อนแล้วกันตอนนี้ อ่าสามแต้มแล้ว ลุยกันต่อครับนะนะ ยังพอมีลาอยู่ครับ เพื่อไอตัวใหญ่ตัวนั้นมันอาจจะกลับมากินอีก <laughs> มีโอกาสแต่เราทำไม่ได้นะครับ เลยต้องมานั่งเสียดายอยู่นี่ ถอนโอ้โดนครับอันนี้ใหญ่ ใหญ่แน่นอนโอ้ตัวอะไรอ่ะ โอ้ใหญ่ใหญ่ขาดขาดขาดเดี๋ยวขาด เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยปลาเขาเรียกปลาอะไรครับนั่นนะ <laughs> ได้แล้วครับโอกาสที่สองเรา โอ้ย โอ้ยไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยไปแล้วขาด โอ้โห โอ้ ขาดครับ <laughs> ผมทิ้งเซฟไม่ทัน โอ้ โอกาสที่สองเราไปซะแล้ว โอ้ย โอ้โหน่าเสียดายเลยครับนะนะ มาครับลุยกันต่อเทคสาม <laughs> โอ้ยขาดไปแล้วครับสองตัว ดวงวาสนาเราคงจะได้กินแต่ปลาซิวปลาสร้อยนี่แหละครับ เอ้ย ไม่มาแล้ววันนี้ <laughs> สองตัวก็เอาไม่ได้ กากจริงๆเลย เดี๋ยว มันอาจจะมีอีกครับยังพอมีเวลาอยู่ ขอโอกาสที่สาม <laughs> จะได้หรือเปล่าโอกาสที่สาม ลุ้นกันต่อครับ สู้ๆครับสู้ๆ จมไปแล้วโดนโอ้ตะเพียนครับ โอ้ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ อืม อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขาดอีก <laughs> โอ้ยตะเพียนใหญ่ครับ เออโอ้ยโอ้ยมาแล้วเฮ้ย โอ้มีไซส์หน่อยตัวนี้ เอาแล้วครับเริ่ม ได้แล้ว ไซส์ ไซส์สวยอยู่ครับนะนะตะเพียน จะจับดีๆก่อน นี่ครับอืมมันอ้วนเลยได้ไปแล้วครับแต่ยังไม่ใช่เป้าหมายของเรา แต่ตัวนี้ยังไม่ใช่เป้าหมายของเรานะครับเป้าหมายของเราตัวใหญ่กว่านี้ครับ <laughs> แต่เก็บไว้ก่อน เอาแล้วหวานหวาน มาแล้วครับเริ่มมาแล้ว เพียน โอ้ยกว่าจะได้ครับ เฮ้ย มาแล้วครับปลาตะเพียน น้อยๆหนึ่งตัว ปลาเริ่ม กินช้าแล้วครับนะนะ อืมกว่าจะได้แต่ละตัว ก็ทำขาดไปซะอีก <laughs> เฮ้ยปลานิล โอ้ได้แล้วครับนานาปลานิล มายังไงไม่รู้แต่ได้มาแล้วครับโอ้ยหลุดเลย ปลานิลฮะไซส์สวยอยู่ครับตอนนี้ กำลังทอดครับ แต่ถ้าพอทำกับข้าวแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะตามหาปลาใหญ่ต่อครับ <laughs> เผื่อมันจะกลับมาอีก อ้าว หอยก็มาครับนี่หอยเชอรี่หนึ่งตัว โอ้ นี่ครับ หอยก็มา เออหมานจริงๆแต่ไม่หมานปลาใหญ่ครับวันนี้หมานทุกอย่าง วาสนาไม่ได้กินปลาใหญ่กับเขา ก็กินแต่ปลาเล็กๆไปก่อนแล้วกันครับ ก็โอเคครับนะนะตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วครับเดี๋ยวเราก็คงต้องเก็บของกลับบ้านกันแล้วครับวันนี้ก็พลาดไปครับสองตัวที่เราไม่ได้นะครับไซส์ใหญ่ๆเลยก็น่าเสียดายครับแต่ว่าเราก็ยังพอได้ปลามาทำกับข้าวนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับนะนะสำหรับผลงานวันนี้ครับ ก็ ดูผลงานกันครับ นี่วันนี้ก็ <laughs> พอได้อยู่ครับ ก็ได้ปลาตะเพียนมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ปลานิลสองตัวแล้วก็ปลาหมออีกสามตัวนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอสำหรับทำกับข้าวแล้วครับนะนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาสายชิวช่องนี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ